นุ่นกลุ่มเดียวกันกับไอ้เนี่ยกับไอ้ผู้ที่หัวละล้านตอนหลังที่มันเป็นมะเร็งแล้วมันตายไปจำได้ป่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรานะคะก็จะมาสอนเอา
จำได้ จำไป
เออ
Robux ฟรีกับแบบ
พูดได้
นั่นแหละ
ความลับ
ไม่เห็นจำได้เลย
ต่างๆเลยนะ
หัวละล้านอ่ะ
มึงไม่
วิธีการทำนะคะทุกคน
มึงไม่ได้มาอยู่ในแก๊งกูกูอยู่ในแก๊งไอ้ลุกแล้วก็ไอ้ผู้
อายุไงพวกนี้
อันนี้นะคะ
ไอ้
ไอ้
ก็จะ
อายุ
นู่นอ่ะ
คนละวัยไงอืม
สามารถเอา Robux ฟรีได้นะมันแบบนี้เลย
ไอ้หนูมารู้จักที่แม่มันขายขนมครกไงเออทุกวันนี้มันก็ช่วยแม่มันขายอยู่
ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะไม่ใช่แบบแคตตาล็อกอวตารเด้อ
เล่าออมสิน
อันนี้ก็ของเราจริงๆนะ
มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ไม่เชื่อดู
แต่ว่า
เพราะตอนหลังที่ไอ้ผู้มันตายมันก็เพิ่งอายุเท่าไหร่วะ
ไม่เชื่อดูได้เลยจากอันนี้นะ
อายุยังน้อยๆอยู่เลยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ตอนที่ ตอนที่รู้จักกับมันอ่ะมันก็ห
บอกแล้วเนี่ย อันัเนี้ย
วล้านล้านแล้วนะ
ไอ้ที่เราบริจาคไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ มันมันไม่มีผม
Robux เนี่ยคือเรานะคะ
เออเกิดมาก็ไม่มีผมแล้ว
มันไม่มีผมเลยไอ้นี่มันเกิดมาไม่มีผมเลย
แล้วมันแล้วมันก็เป็นมะเร็งอีก
แล้วตอนหลังเป็นมะเร็ง
ทำไมวะ
ไม่รู้มันเป็นอะไร
โอ
ถึงว่าเกิด
ไม่รู้
เคนะ
มามันก็มีปกติแล้วแหละที่
อ่ะ วันนี้
อันนี้
มันไม่มีผมอ่ะ
ก็จะ
อันนี้เราไม่รู้นะแต่ตอนหลังมันก็เป็นมะเร็งแล้วมันก็ไม่
มาไปเกม Scary มันเบา
ตอนหลังก็ตายไปตอนอายุแค่สิบกว่าเองมั้งตอนนั้น
ไม่ใช่
เหรอยุ้ยมีน้ำปะวะ
ตาย
ความลับ
บ้านมึงอ่ะ
มี
ไปดู
นั่นไงก็กดเอา
ก็นี่ไง
กันนะคะ
ดิ
กดไปที่รูปฟันเฟือง
กดน้ำอ่ะ
น้ำเย็นน้ำเย็นนะนี่มันคือมึง
เอาถ้วยถ้วยที่
ให้เรากดไปที่ตรงนี้
รีดผ้าแบบนี้
เดี๋ยวนี้เออแต่จิ๊บรีดรีดเตารีดข้างบน
นี่คือความลับแล้วก็ดูชุดนะ
อันนี้ขี้เกียจรีดเตารีดข้างบนก็รีดอันนี้
จะไม่มีใครสามารถดูชุดของเราสิ่งแวดล้อมก็สามารถเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้
รีบหาอะไรอยู่หยิบแก้วกดน้ำกินถ้าน้ำจอกินน้ำเย็นเหรอ
เปล่า เออในนี้เหรอ
ไม่ไม่มี
ไอ้ฝั่งนู้นก็มีนี่น้ำเย็นอ่ะ
หมุนเลย หมุนแป๊บเดียวจะได้เลย
เราต้องขึ้นไปให้ได้ทั้งหมดสิบรอบนะคะ
มีเน้นเก็บอะไรเหรอ นี่คือตอนแรกมึงจะทำเป็นใส่เตาแก๊สใช่ปะ
เอ้า เออ ทำแบบนี้นะทุกคน ทำเราก็จะขึ้นปีนบันไดให้ได้ด้วยนะ แล้วก็ให้เรานะคะขึ้นไปยืน เอ เอฟ เค ทั้งหมดห้า ห้าสิบรอบกันนะ
ซื้อมาม่าแห้งๆเลยอะใส่เรื่อง
แล้วก็ให้เรานะคะทั้งหมดไปยืน เอ เอฟ เค เฮ้ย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 
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
ให้เรานะคะไปยืนด้านบนเนี่ย
ใส่แก้ว ตู้ปลา
ไปยืน เอ เอฟ เค ด้านบนนะคะ โอเค แล้วก็ให้ไปยืนอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วย อ่าไอ้ ให้ไปยืนบนนี้นะคะ เอ เอฟ เค ทั้งหมด ห้าสิบ นาทีนั่นเองนะคะ จะยืนตรงไหนก็ได้ เอ เอฟ เค นะคะ แนะนำให้มายืนบนนี้นะคะ เอ เอฟ เค แค่ห้าสิบ นาทีเราก็จะได้ Robux ฟรีแล้ว
ทำไม คือแบบตายได้ยังไงวะ
ห้าสิบนาทีแล้วนะคะ
เอามันแล้วตายจริงๆก็ถูกว่า
ตกลงมาได้เลย
เฮ้ยมันไม่ดีมันไม่ดี
แล้วก็ให้เรานะคะไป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  ไปไหนดีไปไหนดีนะ
ตอนตอนแรกบอกว่าไม่เอา
อืมเราสามารถไปไหนก็ได้นะคะ สักที่หนึ่งนะ ให้เราไปหาเพื่อน
ไม่เอาอะไร
ไปสักที่หนึ่งเราก็ให้เราไปหาเพื่อนเอาชุดของเพื่อนมาใส่เป็นชุดของเรานะคะ
ตอนแรกว่าจะไม่เอาก็เลยเอา
อ่ะสมมติว่าเราเอาคนนี้นะ แต่ว่าคนนี้นะ ห้ามอ่ะไอ
นี่ไงหม้อนึ่งไง
เขาแต่งกายได้ทั้งหมดกี่ Robux ไม่รู้นะคะ ก็สวมชุดไปเลยแบบนี้นะ รอก่อน
มองความเจ๊ง
อ่า แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
หม้อข้างต้นก็โยนไปหน้าบ้านเลยเด็กเจ๊งไปแล้วเหรอ
แล้วก็ให้เรานะคะไป
ลงมาทำไมหน้าบ้าน มันเสียแล้วไงก็เอาลงมาเพิ่งเอาลงมาเมื่อเพิ่งเอาลงมาไว้กับพื้นเมื่อเช้าเอง
ปีปี ปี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  ไป ตรงต่อนะคะจะสวมชุด ทุกคนในแมปนะคะ สวมทุกคนในแมปเลยนะ แล้วเราก็จะได้ Robux ฟรีนั่นเอง เพราะว่าจากชุดในนี้นะคะ มันจะมี Robux เนาะ นี่
ได้ไง
เห็นไหมทุกคน ชุดในนี้นะคะ มันจะมี Robux บอกด้วยนะ หลังนี้เราก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง Robux นะ ใครไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีอื่นนะ แต่วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วครับ ไปดูกันเลย ไปงับ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนชุด คนในเซิร์ฟด้วยนะ โอ้ย เปลี่ยน อันนี้ก็ถ้าให้เราโดนอันนี้นะคะ ก็คือสีแดงเนี่ยทั้งหมดหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เราไปสวมชุดที่หนึ่งนะคะ
เนี่ยนี่
เดาเดานะคะ ห้ามให้สีแดงเนี่ยเด้งขึ้นมาเกินสี่รอบนั่นเอง
นี่คืออะไร คือนี่คือเสื้อผ้าใส่ไม่ใส่ไว้ของตะกร้าเนี้ย
แบบนี้นะคะ
ซักแล้ว
ก็จะได้ Robux เหมือนกัน
ซักแล้วรอพัก
สิบห้าบาท
กูเห็นหลายเดือนละ
แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ
บ้า คือซักเสร็จก็มาไว้ตรงกองไว้ตรงนี้ไงเอออบเสร็จก็มากอง
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ รอแบบนี้นะ
อันนี้เป็นผ้ากูยูริของไอ้จิ๊บมันก็ได้ยุ่งคือของไอ้ช่วยของบนการเอง
เรานะคะก็จะมา
วันนี้ขี้เกียจจะพับไงบางวันอารมณ์ดีกูถึงจะมานั่งพับ
เป็นตัวนี้นะ
ถ้าพับปุ๊บตะกร้าฝั่งซ้ายก็จะไม่ค่อยมี แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบที่ใส่น้อยอะไรเงี้ยเพราะใส่อยู่บ้าน
โอเคอย่างนี้เราก็จะได้ไปแล้ว
ก็จะเดินอย่างเงี้ยแหละ ทำไมวะ เปล่าเห็นแม่งสองสามตะกร้า
วันนี้
ตะกร้าข้างนอกก็คือรอซักไง
สวัสสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะ
อันนี้คือซักเสร็จแล้วเด้อยู่ข้างในอ่ะ
นี่บ๊ายบายเด้อ
แต่เวลาอบ